ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมรักปั่นสล็อตด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนพาวลมสล็อตตามเคยนะครับ วันนี้เรามากับ midas fortune โชคลาภแห่งไมดัส EP ที่ 2 หรือรอบที่ 2 นั่นเองครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยอย่าเสียเวลากันเลย กดเทอร์โบไปด้วย วันนี้เรามากับทุนแค่ 200 บาทเหมือนเดิมนะครับผม เราจะเริ่มไปที่ 5 บาทนะครับ bet ละ 5 กดเทอร์โบไปด้วยก็จะ โอ้โหชิบหาย ก็ถือว่าบรรลัยอ่ะทุกคน ไปเกือบ 50 บาทก็ ไม่แตกเลยว่ะ ไม่เอาเทอร์โบ หรือเป็นเพราะกดเองวะ วันนี้ก็ยังคงมีกิจกรรมอยู่ตามเคยนะครับผมที่ช่องเซียนพาวล้มสล็อตนั่นเองนะครับผม หุยแย่นะ อุ้ย scatter มา 3 ตัวหมุนฟรีเข้าแล้วครับผม ทุนที่ 200 ตอนนี้เหลือ 118 บาท กับ bet ละ 5 หมุนฟรี ผ่านไป 3 รอบก็ยังเงียบ 4 รอบแล้วก็ยังเงียบครับผม ผมว่าวันนี้มันทำไมช่วงนี้ผมดวงไม่ขึ้นเลยวะ มันไม่ โอ้ย มันไม่ออกเลยวะทุกคน เกมไหนเกมไหนก็ไม่ค่อยแตกวะ นี่สิวะ คูณ 4 25 บาทเข้าไปแล้วครับผม โหยหมุนฟรีรอบละ ดูแย่อยู่นะ ได้ไม่เกิน100เนี่ย โอ้27 บาท แย่ทุกคนแย่แย่แบบแย่มากๆกดหมุน เทอร์โบไปด้วยแล้ว โอ้ยแย่แย่แย่มากเลยวันนี้ อย่างนี้สิครับผมหมุนฟรีมาอีกแล้วรอบนึง รอบนี้ขอเกิน100เหอะ จริงๆ มา <coughs> ขอไปครับผมกับอาการ เสลดติดคอเล็กน้อย มา 4 ตัว เรียบร้อยเหมาไปครึ่งกระดานคูณ 7 50 บาท 62 แล้วอะ ได้อยู่ได้อยู่หมุนฟรีรอบนี้ได้อยู่เพราะเรา bet แค่ 5 บาทไง bet ละ 5หมุนครั้งละ 5 บาทก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว คูณ 10 แล้วทุกคนคูณ 10 แล้วนะครับผมข้างบนข้างบนดูที่ข้างบนนะคูณ 10 ละ ขอแตกอีก 3 บาทคูณ 10 ก็จะเป็นเอ้าไม่ขึ้นว่ะ มาอย่างนี้ก็ได้เอา เหลืออีก2รอบ บินรอบนี้ก็120เข้าไปแล้วคูณ13 3 บาท เป็นปลื้มเป็นปลื้ม2.50 บาท หุ้ยไม่รัดออกยากว่ะรอบนี้ แตกยากมาก ได้เกิน100อ่ะรอบนี้ได้เกิน100ไม่น่าไปทวงมันเลย อุ้ยแย่นะแย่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 ขอปรับ bet แล้วหน่อยแล้วกัน เผื่อ bet ละ5แล้วมันแบบ เขาไม่ให้ bet น้อยเกินไป ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอก มันขึ้นอยู่กับดวงผมด้วยแหละ bet ละ10แล้วกันทุกคน คูณ5ไปแล้วครับ10 บาท เกือบเหมากระดาน750เรียบร้อยกำไรเรามาแล้วครับกำไรเรามาแล้วทุกคนกำไรเรามาแล้วไปอีกสักนิดนึง นี้สิครับ46 บาทคูณ7ไป322มาอีกยังไม่หยุด คูณ10ไป165คูณ13อีก149โอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดมาดวงกำลังมาดวงกำลังมาดวงเรามาแล้วผม โอ้ยวินไปเท่าไหร่876เอ้ยเหมือนล็อกเลขเมื่อกี้ก็800เปล่า ขออภัยกับเสียงไลน์นะครับผม ไหลกันไปยาวๆไหลไปกันยาวๆตอนนี้ทุน200เราขึ้นมา 1,900 แล้วจะเป็น10เท่าแล้วทุกคน จะเป็น10เท่าแล้วจ้าจะเป็น10เท่าแล้ว ไหลต่อไปเรื่อยไหลต่อไปเรื่อย วันนี้ผมอาจจะไม่พูดเลยมากมายนะครับผม เพราะ เริ่มมีอาการเจ็บคอแล้วผมนะ <coughs> ทุกคนมาเล่นตามได้นะไม่ดัดแต่ว่าช่วงแรกมันไม่ค่อยออกว่ะ เรียบร้อยหมุนฟรีมารอบที่3กับทุน200ขึ้นมาเป็น 2,000 หมุนเบ็ดละ10 บาท รอบนี้จะได้กันเท่าไหร่มาลุ้นกันจ้า อุ้ยโอ้โหได้มาเพิ่มอีกเหรออุ้ย เฮีย 14 รอบเลยเหรอ หวานดิครับไปยาวๆเลยรอบนี้ไม่ต้องใช้เงินตัวเองหมุนเลย ดูสิครับ 2,000 จะขึ้นมาเป็นกี่บาทวันนี้ หมุนรอบนี้ก็น่าจะ จบแล้วมั้ง น่าจะพอก่อนอะ เพราะรู้สึกว่าดวงผมเริ่มไม่มาแต่ก่อนมันไปหลักหมื่นแล้วนะ ผมปั่นนะ ไม่หวังหลักหมื่นอะตอนนั้น หวังแค่ไม่ขาดทุนอะ เล่นได้นิดได้หน่อยก็ดีสิโอ้คูณ14เข้าไป105 บาทนะจ๊ะ12 เท่าแล้วนะทุกคนกับเงินทุนที่เราได้มาเอามา เราถือมา200 บาท ตอนนี้ก็ไปที่ 2,600 แล้ว ก็ถือว่าโอ้โอเคเลยกำลังดีกำลังดีกำลังดี1,046 บาทขอปรับเบ็ดโอ้ยไม่ทันยังไม่หมดนี่หว่า ตอนนี้วินอยู่ที่ 1,600 แล้วนะครับ กับเงิน 3,600 ลองปรับเบ็ดสักนิดนึงก่อนจะ จากลากันไป ของคลิปนี้นะครับผม คูณ22แล้วว่าอยากได้อีกอะ โลภ วิถีของคนโลภจะไม่ค่อยมานะครับวันนี้เพราะแบบ เหนื่อยเหลือเกิน อุ้ย รอบละ400เหรอ ไป10 รอบมันต้องมาแล้ววะ ขอหน่อย อุ้ยเชี่ย 3,000 กูหายไปแล้ว อย่างนี้สิ 1,300 สวยคูณ5 6,500 สวย วิธีคนโลภทุกคน scatter ขออีกตัวหนึ่งคูณ8คูณ8ไม่เท่าไหร่ scatter ลุ้นมาอีกตัวหนึ่งเปล่ามาอีกตัวหนึ่งไม่มาวะเฮ้ยยังดังลุ้นแถวนี้ได้อยู่ ต้องมาแล้วล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ แต่ได้ดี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 แล้วได้ 9,000 อยู่120อ้าวแล้วครับ 9,000 บาท จะขอจบคลิปนี้ไปด้วยเงินรางวัลที่ 9,120 บาทนะครับทุกคนกับเบ็ดละ 400 จบทุนอยู่ที่ 17,897 บาท 25 สตางค์กับทุนแค่ 200 บาท ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและทำกิจกรรมทุกขั้นตอนด้วยนะครับผม สวัสดีครับช่องเซียนพร้าวล้มสล็อต ลาก่อนจ้า บ๊ายบาย